สาเหตุที่แจ็กแปปโฮโดนแฮกช่องในการคาดเดาของผมเองเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลแบบที่เจาะลึกหรือว่าไปรู้จากใครมาเนี่ยเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์มาก่อนประสบการณ์ผมก็คือผมเนี่ยเคยไปกดดาวน์โหลดโปรแกรมเถื่อนมาเพราะด้วยความที่ไอคนที่แฮกแจ็กแปปโฮเนี่ยเขาโพสต์เกี่ยวกับโปรแกรมแฮก Adobe หรือว่าอะไรต่างๆที่อยู่เป็นคลิปแบบโอ้โหเยอะมากแฮกเข้ามาแล้วโปรโมทวิธีการแฮกของตัวเองว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาเนี่ยคุณก็จะได้โปรแกรมนี้จากนี้นะเขาก็อาจจะได้ค่าโฆษณาในการกดไปในลิงก์นั้นที่เขาแปะด้านล่างคลิปของแจ็กแปปโฮที่เขาลงช่องนี่อาจจะเป็นสาเหตุการที่เขาเข้ามามีผลพลอยได้และถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยดันเข้าไปที่ลิงก์ตรงนั้นอีกเนี่ยก็มีโอกาสโดนเหมือนคุณแจ็กแปปโฮเหมือนกันอาจจะโดนแฮกเข้าไปอาจจะเป็นมัลแวร์ที่ปล่อยเข้ามาในเครื่องเข้ารหัสเรียกค่าไถ่ขึ้นมาแล้วทีเนี้ยเกมของน้องเอยไฟล์รูปหรือทุกอย่างเนี่ยในเครื่องเนี่ยเข้ารหัสหมดและเข้าไม่ได้พอเราคลิกเปิดเนี่ยก็เปิดไม่ได้ขึ้นสีขาวขึ้นมาอะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วมันจะมีข้อความเด้งขึ้นมาว่าคุณต้องการที่จะได้ไฟล์ของคุณคืนให้คุณโอนเงินมาที่ตรงนี้งี้งี้งี้แล้วเราก็จะทำการแก้ให้คุณแต่ร้อยทั้งร้อยไม่ได้คืนครับโจรก็คือโจรอยู่นะครับเขาต้องการเงินจากเราหรือเขาต้องการโปรโมทครับโปรโมทเขาเรียกว่าสร้าง portfolio เหมือนเราไปสมัครงานอะต้องมีพอร์ตทำงานใช่ไหมมีผลงานไปสมัครงานกับบริษัทหนึ่งแต่อันเนี้ยพอร์ตแฮกเกอร์ก็คือแฮกช่องดังได้วะช่องนี้มีชื่อเสียงเราสามารถแฮกได้แล้วสร้างพอร์ตขึ้นมาสามารถที่จะไปรับงานด้านมืดอะไรของเขาอันนี้ผมเดานะถ้าเกิดคุณเข้าไปในเว็บหรือว่าคอมเมนต์ของ Facebook หรือคอมเมนต์จากเว็บไหนก็ได้ที่เป็นลิงก์ยาวๆเข้ามาเนี่ยอย่าไปกดสุ่ม4สุ่ม5นะเรามีโอกาสโดนแฮกเข้ามาในเครื่องหรือโทรศัพท์มือถือเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นพยายามอย่าเสี่ยงลิงก์มั่วลิงก์เถื่อนโจรแฮกเกอร์คนนี้เขาต้องการอะไรจากแจ็กแปปโฮหรือเขาต้องการแค่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเขาหรือเรียกค่าไถ่หรือสร้าง portfolio ของเขาเอง